สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่สุสานพระคริสต์ประจักษ์ จังหวัดอยุธยานะครับผม เราเคยมาที่นี่อยู่ครั้งหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้เข้ามาดูในสุสานเพราะเขาล็อกประตู เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ข้างล่างครับ ก็ กลับไปดูกันด้วย ครับผม นี่นะเขาก็สวดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานก็เป็นแบบนี้มีแล้วก็มีแต่ขยะนะครับ ไม่มีอะไรเลย <coughs> ครับผมเดี๋ยวเราก็จะเดินไปดูรอบๆกันแล้วตรงนั้นข้างนอก มีศาลาอยู่ศาลาสวดศพ ครับผมคันแดงครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นที่สวดเขาเรียกว่าอะไร ที่ทำพิธีกรรมนะครับ เวลาสวด ศพ เขาเรียกว่าอะไรวะ เวลาสวดป่าช้า ครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ สุสานนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่มากก็ มันก็พออยู่ได้ นะครับ <coughs> เขาก็จัดกันตรงนี้นี่งานก็ ตรงนั้นมีร่ม ถ้าเมื่อปีก่อนเขาจะจัดตอนกลางคืนแล้วก็ มันจะเขาเรียกว่าอะไร ตอนกลางคืนอะเข้าใจเนาะ นี่คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไร กูมาถ่ายเพื่ออะไรวะเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนั้นกัน ตรงนู้นเนี่ย ฮัลโหล ท่านผู้ชมตรงนั้นน่าจะเป็นหมู่บ้านนะครับผม ไม่รู้ว่าเดินเข้าไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะลองเดินดู น่าจะเดินอ้อมกลับมาได้ มันคืออะไรวะ อ๋อ นี่ครับผมก็เป็นประมาณนี้ครับ แล้วตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ครับผม มาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ครับ แล้วก็ <coughs> กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน